วันนี้กินอะไร ฮะ วันนี้กินอะไร
ข้าวผัดปู
กินข้าวผัดปู ใช่เหรอข้าวผัดปูเหรอ
สวัสดี
ไม่ใช่สปาเกตตี้เหรอ ฮะ ตกลงกินอะไร
เป็นกะหล่ำ
กินกะหล่ำปี
กินก๋วยเตี๋ยว
ฮะ กินอะไรตกลง
ข้าวเตี๋ยว
กินก๋วยเตี๋ยว
อร่อยไหม
อร่อยป่ะ
อร่อย
ไม่อร่อยเหรอทำไมกินหมดเลยอ่ะ ฮะ กินหมดเลยน่ะ
เอาเจ๊เจ๊เจ๊
ชื่ออะไร
ชื่อหนังขิง
น้องขิงอยู่โรงเรียนอะไร อยู่โรงเรียนอะไร
สมดี
อยู่เรือทำหน้า
เรียนสมดี ตอนตอนคอนพัทค่ะ
ได้มาจากไหน
เลอะนั่นน่ะเอาไปอมมาโอ้โหปากตัวเองก็เลอะ อยากกินใส่ปาก เนี่ย